ไข้นะมีอาการปวดบอกว่าปวดตั้งแต่ด้านหลังเข่าแล้วก็ปวดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ลงมาถึงตรงนี้ปวดบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็ตำแหน่งที่คนไข้ปวดเนี่ยคือตำแหน่งตรงนี้ที่กดกดแล้วจะมีการตึงและมีการปวดนะแล้วแม่ปวดขึ้นมาตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ เนี่ยปวดขึ้นมาช่วงนี้นะก็ลงมาถึงช่วงนี้เนาะ เนี่ยนะแล้วก็มาดูนะฮะเข่าเนี่ยปกติจะต้องมีกระดูกอ่อนแบบนี้ที่ว่าเสื่อมเนี่ยคือกระดูกอ่อนมันหายไปพอกระดูกอ่อนหายไปเลยทำให้กระดูกเนี่ยมาชนกัน ถ้าเกิดกระดูกอ่อนดีมันต้องมีช่องว่างแบบนี้อันนี้กระดูกมาชนกันละเนี่ยอันนี้เป็นเข่าเสื่อมระยะที่สี่นะฮะนะแล้วก็พอมันเสื่อมหมดนะตอนนี้เราตรวจอัลตราซาวด์นะฮะนะ เห็นไหมเป็นถุงน้ำเนี่ยเลยทำให้ตึงถ้าบางทีมันไปเบียดเส้นประสาทมันเลยทำให้คนไข้เนี่ยปวดร้าวลงมาได้นะครับเนาะ แนวทางในการรักษาเลยนะวันนี้เราจะดูดน้ำจากเข่าด้านหลังก่อนแล้วก็ ดูดน้ำด้านหลังเข่านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะดูดจากด้านหน้าเข่าแล้วฉีดยาลดอักเสบแต่จริงๆเคสเนี่ยเข่าเสื่อมระยะที่สี่เนี่ยการรักษาที่ดีที่สุดก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะครับนะ นี่นะฮะเราจะดูดน้ำก่อนนะ นะเข็มมาเห็นไหมเห็นเข็มมาไหมเนี่ยเนี่ยดูในจอเนี่ยเราดูดน้ำออกมาเห็นไหม น้ำก็ดูดออกมาแล้วนะที่มันตึงมันจะเบาลงเยอะนะเพราะที่บางทีมันตึงมันบวมเยอะมันกดเส้นประสาท
ถ้าเดินเยอะก็บวม
ใช่เนี่ยเนี่ยเข่ามันเสื่อมอันนี้หนึ่งแล้วนะ